มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ กำลังจะเข้าจอดสถานีบ้านแฮด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ เมื่อกี้ที่ไฟ ไม่เซ็ตเขียวนะครับ เอ่อนะควบคุมขอนแก่นนะครับ <laughs> บ้านแฮด บ้านแฮดโทรไปก็ไม่ค่อยจะรับนะครับ <laughs> ว่าจะโทรไปบอกว่าไฟไม่ได้เซ็ตเขียวให้ขบวนห้าสามสองนะครับ อันนี้ปคลก็ต้อง จอดอีกนะครับ ถ้าเป็นรถหนักนี่ปคลมีบ่นนะครับ <laughs> ไม่ทั้งๆที่ไม่มีเหตุอะไรนะครับ แต่ว่า คือบางทีลืมเซ็ตนะครับ ลืมเซ็ต วันนี้มีผู้โดยสารขึ้นอยู่ประมาณสามคนนะครับที่บ้านแฮด โอ้เสียงเร่งเครื่องออกตัวนี่ <laughs> ท่อลั่นมากเลย <laughs>